สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ภายใต้การดำเนินงานของ ดอกเตอร์มลิวัลย์ มาเหงา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี และนายทันศิริวุฒิ แคนศิลา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี นายคงชนะ ปะมาคะเต รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนในสังกัดจำนวน ยี่สิบเอ็ด โรงเรียน แบ่งออกเป็น สี่ สหวิทยาเขต ประกอบด้วย หนึ่ง สหวิทยาเขตพระพุทธบาทเมืองสระบุรี สอง สหวิทยาเขตปัญจภาคี สาม สหวิทยาเขตเบญจมิตร สี่ สหวิทยาเขตบูรพา ขนาดของสถานศึกษา ขนาดเล็ก สิบ โรงเรียน ขนาดกลาง สี่ โรงเรียน ขนาดใหญ่ สาม โรงเรียน ขนาดใหญ่พิเศษ สี่ โรงเรียน มีโรงเรียนคุณภาพมัธยมศึกษาในสังกัดจำนวน หนึ่ง โรงเรียน นักเรียนจำนวน สองหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบสอง คน ข้อมูลณวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ คน บุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่ จำนวน ยี่สิบหก คน ข้อมูลณวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทิศทางการบริหารของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิสัยทัศน์ องค์กรมาตรฐาน บริการด้วยคุณธรรม โดยมีประเด็นยุทธศาสตร์ดังนี้ หนึ่ง จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์และของชาติ สอง จัดการศึกษาเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน สาม พัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ สี่ สร้างโอกาสและความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ห้า จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หก พัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษา จุดเน้นจำนวน สาม จุดเน้น ดังนี้ หนึ่ง ยกระดับคุณภาพผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพทุกมิติ สอง ส่งเสริมพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้สามารถบริหารและจัดการศึกษาด้วยนวัตกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ สาม บริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาให้ดีมีมาตรฐานก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลกด้วยรูปแบบคุณธรรม Moral Model ผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า นโยบายสี่ด้าน หนึ่ง นโยบายด้านความปลอดภัย สอง นโยบายด้านโอกาส สาม นโยบายด้านคุณภาพ สี่ นโยบายด้านประสิทธิภาพ นโยบายด้านความปลอดภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ได้กำกับติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า โรงเรียนในสังกัดให้คำปรึกษาและแนะนำวิธีป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า และลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนที่มีปัญหา สำรวจนักเรียนกลุ่มเสี่ยงจากภัยคุกคามรวมถึงสภาพจิตใจ ลงพื้นที่ช่วยเหลือโดยวิธีการและเครื่องมือทางจิตวิทยา ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือ เช่น สำนักพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด บ้านพักเด็ก โรงพยาบาลและสหวิชาชีพ นักสังคมสงเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มีระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยนักเรียน ด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ เอ็ม โอ อี Safety Platform ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในแปดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานำร่อง Kick Off ระบบความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center ด้านโอกาส สถานศึกษาจัดหาทุนให้แก่นักเรียน การลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนทุน สำนักงานเขตได้ดำเนินการจัดสรรที่เรียนให้นักเรียนที่ไม่มีที่เรียน ส่งเสริมสอบแข่งขัน สำหรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ การติดตามนักเรียนตกหล่น เด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มีการดำเนินงานด้านคุณภาพด้านต่างๆ ดังนี้ คณะศึกษานิเทศ ดำเนินการประสานงาน และส่งเสริมโรงเรียนในสังกัด ดำเนินการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและศีลธรรม ให้เหมาะสมตามวัยของผู้เรียน มีการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ Active Learning และมีการวัดและประเมินผลในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียน Assessment for Learning ทุกระดับ นอกจากนี้ คณะศึกษานิเทศได้ดำเนินการจัดประชุมชี้แจง ทบทวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีโครงการอบรมพัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาโดยรูปแบบ Active Learning และโครงการอบรมพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้และการวัดประเมินผลเพื่อพัฒนาสมรรถนะ พร้อมทั้งมีการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ดำเนินการจัดทำแผนบริหารอย่างเป็นระบบ และจัดประชุมผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดทุกเดือน ด้านประสิทธิภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ทุกระดับ ส่งเสริมการจัดประชุม online meeting ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ มีการติดต่อประสานงานทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านเว็บไซต์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ใช้แบบสอบถามออนไลน์ ผ่าน Google Form ในการเก็บแบบสำรวจ สรุปผลการดำเนินงาน มีเครื่องมือระบบสนับสนุนการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี ระบบ My Office สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มีโรงเรียนคุณภาพจำนวนหนึ่งโรงเรียน คือ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี ได้ดำเนินการพัฒนาด้านอาคาร สถานที่ สื่อวัสดุ อุปกรณ์ ด้านการศึกษา และดำเนินกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมสุขาภิบาล โรงอาหารสำหรับนักเรียน กิจกรรมพัฒนาครูและบุคลากรออนไลน์ กิจกรรมห้องเรียนคุณภาพ ครุภัณฑ์ห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนสตูดิโอเสมือนจริง ครุภัณฑ์งานโลหะ ห้องซ้อมดนตรีสากล